มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
วิญญาณที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำ
ผู้ปฏิบัติ
วนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
รู้สิ้นกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ี วันนี้ เรามีธรรมะ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นีไปไม่มั่นคง
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเราจะได้เปรมปร
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ความสุขโชคดี จะเป็นของเรา ความสุขโชคด
ทิ้งละปล่อยให้ไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา
ี จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
เห็นกายจนหิวโหยร้องรอยสุดสังเวทนา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ธัมโม หะเว รักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
พระองค์ทรงค้นพบ
ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ
การเรียนจบ
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ของจักรวาล หน
ย่อมนำความสุขมาให้
ทางที่จะว่ายผ่าน
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
วัฏ สงสารีนั้น
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
หล่น ลง สายพินที่ดิดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ละเลยและลืมหลงเธอคงสำเนียงเป็นพินไหม
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม
แต่สายพินที่ตั้งตึง เธอบิดให้ขึ้นจนมากไป
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน
มา สายคงขาด
วันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระ
ในไม่
เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้อง สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญบารมีให้เป็นพิเศษสำหรับชีวิตเรา ชีวิตเราเกิดมาดีเพราะเรามีบุญ มีชีวิตอยู่ดี เพราะมีคุณ นะจากไปดีก็เพราะว่ามีทุน มีทุนเสบียงที่จะเดินทาง เดินทาง ไปข้างหน้านะเดินทางไปข้างหน้าอย่างมีความมุ่งหวังนะถ้าใครมีเสบียง ดังนั้นวันนี้วันพระก็เชิญชวนท่านทั้งหลายได้สะสมคุณงามความดี นะบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาปฏิบัติธรรม นะฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำเพื่อน้อมนำจิตใจของเรา น้อมนำจิตใจของเราสู่มรรคผลนิพพานสู่เป้าหมายที่สำคัญของเราชาวพุทธ ก็คือความดับทุกข์ สังคมทุกวันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากภายนอกจากภายในตัวของเราเอง ปัญหาระดับประเทศชาตินะก็มีคนเสนอตัวมาแก้ปัญหา นะคือเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเสนอตัวเป็นสสอย่างเนี้ยสสก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทราบว่ามีการจับสลากได้เบอร์ต่างๆแล้วนะแต่ละพรรคแต่ละพรรคก็ได้เบอร์กันไป นะ ผู้แทนราษฎร ก็กำลังพากันหาเสียงนะเสนอนโยบายเสนอแนวคิด นะเสนอที่ตัวที่จะให้ประชาชนพี่น้องทั้งหลายได้เลือกตั้งเข้าไป ท่านทั้งหลายทราบไหมว่าในทางพระพุทธศาสนาท่านก็กล่าวถึงเหมือนกันนะว่า คุณคุณลักษณะของผู้ที่จะเป็นผู้นำเรา ที่จะเป็นสสที่ดีนะนะที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองกับสังคมนะเป็นอย่างไรบ้างหลวงตาได้สรรหาหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกอบกับเรื่องนี้ให้ท่านทั้งหลายไปพิจารณานะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกำลังหาเสียงของสสทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็นำไปพิจารณาว่าเราควรจะเลือกใครไปเป็นผู้นำเราไปเป็นผู้แทนเรา เพื่อจะไปสร้างสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมประเทศชาติไม่ใช่เลือกเข้าไป หาผลประโยชน์เฉยๆผู้ที่จะเป็นสสที่ดีนั้น เป็นผู้นำที่ดีนั้น จะต้องมี คุณลักษณะหรือจะต้องมีธรรมะสี่ประการ ดังต่อไปนี้นะเพราะว่าเขาจะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติสร้างประโยชน์ให้กับ สังคมของเรา เขาจะต้องมีหลักธรรมะสี่ประการประการที่หนึ่งจะต้องมีสัจจะนะมีสัจจะมีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์กับพี่น้องประชาชนพูดจริงทำจริง ไม่โกหกหลอกลวงนะไม่โกหกหลอกลวงไม่พูดอย่างใจยาง นะเรียกว่า เดี๋ยวนี้ก็เห็นหน้าเห็นตากันหมดละ มาเสนอมาหวานใส่พี่น้องประชาชน มากราบมาไหว้นะ เขาบอกกันว่านะผู้สมัครสสนี่ ไหว้แม้กระทั่งเสาบ้านไหว้แม้กระทั่ง อะไรต่างๆวิ่งไปวิ่งมาไหว้หมดนะไหว้หมดแต่พอได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วไม่รู้จักกันเลยไม่รู้จักกันเลย นะ ก็แล้วแต่นะแต่เราก็พิจารณาดูเอาดูพฤติกรรมที่แสดงออกเอานะแต่ที่สำคัญต้องมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจ กับพี่น้องประชาชนนี่แหละถ้าเราเลือก เลือกคนที่มีความซื่อสัตย์มีความจริงใจ ต่อเราพูดจริงทำจริง นะมีใจสัตย์ซื่อไม่คดไม่โกงไม่เข้าไปเพื่อหวังกอบโกยเนี่ย เราก็จะได้ผู้นำที่ดีใจซื่อมือสะอาดซื่อสัตย์อ้าวประการแรกก็คือมีสัจจะประการที่สอง มีธรรมะ ประพฤติธรรม คำว่าประพฤติธรรม ไม่ได้หมายความว่าจะต้องนุ่งขาวห่มขาวมานั่งสมาธิมาสวดมนต์ ที่วัด นะ ประพฤติธรรมก็คือเป็นคนมีเหตุมีผล ไม่เป็น คนเจ้าอารมณ์นะไม่เป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่เป็นคนนอก นอกรีดนอกรอยไม่ใช่เป็นคนนอกศาสนา ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่นับถือ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่นับถือจารีตประเพณีอะไรต่างๆต้องอยู่ในทำนองคลองธรรม เป็นผู้ประพฤติธรรมนะ มีเหตุมีผลประพฤติธรรมถือหลักความถูกต้องเป็นใหญ่ นี่เรียกว่าประพฤติปฏิบัติธรรมนะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมแม้ไม่ได้มาวัดแต่ถ้าพฤติกรรมบ่งบอกเป็นคู่มีเหตุมีผลเคารพจารีตประเพณีเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เคารพกฎหมายบ้านเมืองไม่หลีกเลี่ยงกฎหมายบ้านเมืองไม่หลีกเลี่ยง การมีศีลมีธรรม อย่างนี้ก็เรียกว่าประพฤติธรรมได้ เป็นผู้ประพฤติธรรมตั้งมั่นในธรรมอย่างเที่ยงตรงนี่เรียกว่า เป็นคน เป็นคนดีที่ควรจะเลือก ประการที่สามมีจาคะ มีความกล้าหาญเสียสละนะเสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชน มีปัญหาอะไรไม่หนีปัญหาเวลาประชาชนมีปัญหาก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหามาช่วยผลักดันแต่ไม่ใช่มา พาพี่น้องไปไปประชาชนไปประท้วงนะไปประท้วงไปเดินขบวนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่ว่ามาช่วยแก้ปัญหามาเป็นที่ปรึกษา นะมาเป็นที่ปรึกษาพึ่งได้นะออกปากพึ่งได้ ออกปากพึ่งได้บรรดาสสบรรดาผู้นำนายกทั้งหลายเนี่ย นะผู้ที่จะเป็นผู้นำของเราในอนาคตข้างหน้านี่ จะต้องเป็นผู้กล้าเสียสละกล้าเผชิญกับปัญหาความวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชาติในบ้านเมืองในสังคม และประการสุดท้ายจะต้องมีทิฏฐินะทิฏฐิมีปัญญา มีความรู้เพียงพอ นะที่จะใช้คนใช้คนใช้ คนรอบข้างใช้บุคลากรต่างๆอย่างสุดความสามารถ ที่จะมาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองและก็มีความเพียรไม่ขี้เกียจสันหลังยาว นะเลือกคนที่จะเป็นคนมีความรู้มีความสามารถ มีความเพียรพยายามที่จะนำพารัฐนาวานี้ให้ถึงจุดมุ่งหมายอย่างแท้จริง นะเพราะว่าหลายประเทศที่มี รัฐบาลที่มีผู้นำไม่ดีเนี่ยเอาพวกเอาพ้องเอาญาติพี่น้องเข้ามาบริหารประเทศ เอาลุงมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งเอาน้องมาเป็นรัฐมนตรีอีกกระทรวงหนึ่ง เอาป้ามาเป็นกระทรวงหนึ่งมีแต่ญาติเครือญาติทั้งนั้นเลยก็ประเทศก็ล่มสลาย เหมือนกับที่เราเห็นข่าวข่าว เนี่ยถ้ามีคุณธรรมสี่ประการนี้รับรองว่าเราได้ผู้นำดีได้สสดีอย่างแน่นอน คุณธรรมนี้บัณฑิตชนใน ในอดีตกาลเนี่ยท่านเคยใช้มาแล้วสามารถ ฝ่าฟันวิกฤตนะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านเสวยชาติเป็นพญาวานร หากินนะหากินอยู่ในป่า หากินอยู่ในป่าแล้วก็มองดูว่าในป่าแห่งนี้ผลไม้มันเบาบางแล้วอยากจะไป ข้ามไปเกาะทางฝั่งโน้นนะทางฝั่งโน้นเห็นมีผลหมากรากไม้เยอะ พญาวานรก็มายืนอยู่ที่ตลิ่งมองเออเราจะข้ามไปฝั่งโน้นได้ยังไงเนาะ อ๋อมันมีโขดโขดหินอยู่กลางแม่น้ำ เราก็จะใช้พละกำลังของเราเนี่ยกระโดดไปโขดหิน พอกระโดดไปโขดหินแล้วก็ใช้กำลังอีก อ่าส่วนหนึ่งกระโดดข้ามไปหาเกาะเลยก็จะกินผลหมากรากไม้ได้สบายว่าแล้วพญาวานรก็ เมื่อคิดหาวิธีที่จะข้ามไป เอามะม่วงเอาผลหมากรากไม้แล้วก็ เหยียบที่ตลิ่ง แล้วก็ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็กระโดดอย่างแรงไปถึงแผ่นหินกลางแม่น้ำแล้วก็กระโดดไปที่เกาะแห่งนั้นกินผลหมากรากไม้ อิ่มแล้วเนี่ยตอนเย็นก็กลับมากระโดดมาที่แผ่นหินกระโดดมาฝั่งเป็นประจำเป็นประจำ ในแม่น้ำนั้นน่ะมีจระเข้สองผัวเมียตัวเมียกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์เกิดอาการแพ้ท้อง อยากจะกินหัวใจของของลิงเพราะว่าเห็นลิงมันกระโดดข้ามไปข้ามมาก็บอกสามีบอกผัว ให้ไปจับลิงมาน้อยลิงตัวนั้นแหละที่กระโดดไปกระโดดมาอยากกินหัวใจมัน เจ้าจระเข้ก็ หาวิธีเออจะทำยังไงเนาะก็เห็นโขดหินก็ไปนอนบนโขดโขดหินเพราะว่าเห็นเจ้าลิงมันกระโดดมาเหยียบโขดหินเป็นประจำนะวันนั้นพญาวานรเนี่ยข้ามไปที่เกาะเรียบร้อยแล้ว นะก็จะข้ามกลับแหละมองไปที่โขดหิน เอ๊ะโขดหินวันนี้มันสูงผิดปกติมันมีอะไรหรือเปล่าเนาะ เออก็ลอง อ่าจะทดสอบจะหาวิธีจะทำยังไงล่ะเผื่อมีสัตว์ประหลาดมาอยู่แถวนั้นเผื่อมีจระเข้ มาอยู่แถวนั้นด้วยก็เลยร้องตะโกนไปว่านี่สวัสดีเจ้าโขดหิน ข้าจะกลับแล้วนะข้าจะกลับแล้วนะ อ่าเป็นยังไงเย็นนี้สบายดีหรือเปล่า เอ๊ะทำไมไม่ตอบไม่มีเสียงตอบไม่มีเสียงตอบรับเลยนะ จระเข้หลงกลก็เลยว่าอ้าวไม่เป็นไรข้าสบายดีจะกลับแล้วเหรอนะเจ้าลิงก็รู้ว่าเออมันมีจระเข้มานอนอยู่บนโขดหินอ้าวจระเข้หรือไม่ใช่โขดหินเหรอ เออข้าเองข้าจะกินเจ้า โอ้เจ้าลิงก็บอกว่าโอ้ย จะกินข้าเนี่ยข้าก็อยากจะให้กินอยู่ ขอให้ท่านน่ะ อ้าปากกว้างๆนะข้าจะกระโดดเข้าไปในปากของท่านเลยนะเอาได้ได้นะจระเข้ก็อ้าปาก พญาลิงพญาวานรผู้มีไหวพริบไหวพริบดีก็ รู้ว่าเจ้าจระเข้เนี่ยเวลามันอ้าปากมันจะหลับตาก็กระโดดเหยียบหัวเจ้าจระเข้เลย แล้วก็กระโดด ด้วยความรวดเร็วถึงฝั่งทันทีเลยเจ้าจระเข้ก็ไม่ได้กิน อ่าไม่ได้กินพญาลิง จระเข้เนี่ยรู้สึกทึ่งในความคิดอันเฉียบแหลมของพญาลิงและก็คิดว่าเออเจ้าพญาลิงตัวนี้มันฉลาดสามารถและก็มันมีสัจจะมีปัญญาสามารถเอาตัวรอดปลอดภัยได้ก็ชื่นชม ชื่นชมเจ้าพญาลิงแล้วก็ไม่อยากกินพญาลิงอีกเลยแล้วก็ไปบอกอ่าภรรยาบอกเมียตัวเองว่าเออลิงตัวนี้ฉลาดสามารถ เป็นผู้ประพฤติธรรมมีความเพียร แล้วก็ที่สำคัญคือมีสัจจะว่าจะกระโดดมาก็กระโดดมาจริงๆเลย ก็เลยไม่ได้ก็เลยเลิกล้มความตั้งใจที่จะกินพญาลิงนี่แหละพญาลิงก็คือพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญท่านมีสัจจะบำเพ็ญ มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ ต่อจระเข้นะว่าจะกระโดดก็กระโดดไปแล้วก็มีปัญญามีความกล้า มีความกล้าหาญเมื่อเผชิญกับ อุปสรรคปัญหาที่จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก็พยายามใช้ปัญญาเอาตัวรอดปลอดภัยมาได้เนี่ยเพราะมีคุณธรรมสี่ประการนี่แหละคือมีสัจจะมีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจ มีธรรมะประพฤติปฏิบัติธรรมนะมีเหตุมีผล มีจาคะ มีความกล้ากล้าเสียสละ กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น และที่สำคัญคือมีทิฏฐิมีปัญญามีความเพียร แก้ปัญหาเหล่านั้นให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีถ้า สสว่าที่สสแต่ละท่านแต่ละคน มีคุณธรรมสี่ประการนี้มีสัจจะจริงใจซื่อสัตย์ ไม่คดไม่โกงนะและก็มีสติมีปัญญาดีมีความเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมีความกล้าหาญชาญชัยที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้ประเทศชาติบ้านเมืองแน่นอนที่สุดประเทศชาติของเราก็จะมีความ มีความเจริญก้าวหน้าล้ำประเทศก้าวล้ำประเทศต่างๆทั่วโลกนะและก็ประชาชนก็ควรจะเลือกสสหรือผู้นำที่มีคุณธรรมดังกล่าวนี้ ธรรมะสวัสดีเจริญพร